เสร็จแล้วง่ายดายอันนี้ดับร้อนไง
สุด สุดสุด
มันไม่ใช่ละตอนเนี้ยมันร้อนเกินไปของ
ง่ายมาก
สงกรานต์
มีฟองด้วย
มะตูมชอบทาน <laughs> ปรากฏเป็นเบียร์
อ้าว มาตูมหรอกเลย
มะตูม อ้าวไหนออมบอกมะตูมไง
หาซื่อ เนอะใครจะมานั่งดื่มแอลกอฮอล์กลางวันแสกๆอย่างนี้
นี่ ก็ร้อนหนักกว่าเดิมนะมันไม่ใช่อ่ะ
ใช่ไหม เฮ้ยแต่มันได้ลมนะได้ลมแบบเป่าเป่าฟอง ซ่าไหมซ่าไหม
ออกมาทราบป่ะ
เป็นวุ้นเป็นวุ้น
อืม
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่สิตอนที่แฟนท้องอ่ะ อยากจะได้ผู้หญิงผู้ชาย หรือว่าแบบ
ผู้หญิง
จริงเหรออยากได้ลูกผู้หญิงมาตั้งแต่แรกแล้วเหรอเพราะอะไรอ่ะ
ถูกต้อง เพราะเราเป็นลูกผู้ชายที่แย่มาก เราเลยบอกเราไม่อยากมีลูกชาย
เราอยากมีลูกสาว
เราอยากมีลูกสาว เพราะว่าเราทำปัญหาให้พ่อเราเยอะเหลือเกินเราบอกเราไม่อยากมีลูกชายเราอยากมีลูกสาว
จริงเหรอ มาแล้วพี่น้องก็ไม่มีพี่สาวไอ้ยมีพี่สาวปะ
ไม่มีน้องลูกคนโตแล้วมีน้องชายอีก 2 คน
ลูกคนโตแล้วก็น้องผู้ชายอืม
ดังนั้นไม่
ฉันจะเป็นเรา
ขอ ลูกสาว
เราก็ได้สมใจอยากเลยอ่ะ
ดีมาก
เออ
แล้วบางคนเขาก็บอกว่าเจ้าชู้เนี่ยมีลูกสาวซะบอก
จริง
ธรรมดาบอกธรรมดามาก
นี่
มาเลยอะไร ผู้หญิงก็โถเรา รู้จักมาตั้งหลายต่อหลายคน
เออ
ดูแลลูกสาวเราคนเดียวไม่ได้
นี
มันก็เกินไปเสียชื่อเพลย์บอยหมด
่ นี่
อุตส่าห์ดูแลผู้หญิงมาตั้งเยอะแยะแล้วทำไมจะดูแลลูกตัวเองไม่ได้
เออ เห็นไหม
แต่ถ้าเป็นผู้ชายไม่ไหว
อืมวันแรกที่เจออ่ะ เป็นรักแรกพบเลยไหม
ไม่ได้มองก็ด้วย วันที่เจอไม่ได้มองก็ด้วย
แล้วก็บอกว่าจะเอา
มองเลยอีก มี
มองไปอีกคนนึง
นั่งอยู่ที่ร้านอาหารไงแล้วนั่งคุยกันอุ้ยเพื่อนๆจับกลุ่มนั่งคุยกันนั่งกันอยู่ตรงเคาน์เตอร์แล้วก็หาเขาก็นั่งอยู่ข้างเราฟังเราเล่าเรื่องตลก เฮฮา
อืม
แต่เราแบบมองนี่ไปนู่นเลยตรงเคาน์เตอร์มีคนหนึ่งนั่งเป็นสาวลูกครึ่ง
เออ
แต่เขานั่งอยู่นี่
เออ
ตอนหลังพอเริ่มดึกจะยังไงนะหันไปทีอ้าวแฟนมันรับ
ให้อ้าว อาโดเอ้ย
อ้าวสวัสดีครับ
<laughs>
เพิ่งจะเห็น โอ้ ความรักทำให้คนตาบอดจริงๆบอดพอตรงนั้นบอดปุ๊บดับปุ๊บตรงนี้สว่างแทนไง
เห็นไหม เออ เออ
ไฟมันจะสว่างไปที่ที่นะ
แต่เชื่อเปล่าว่าเขาบอกว่าเนื้อคู่กันแล้วเนี่ยนะหน้าตาเนี่ยจะคล้ายๆกันเชื่อป่ะ เอาว่าหน้า คุณกับแฟนเหมือนกันอะ คล้ายๆอะมีส่วนคล้ายอะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็ หน้าดอมก็ไปเหมือนหลายคนอยู่นะ
อุตส่าห์จะช่วยพูดให้เพื่อนดูดีแล้วลูกเกิดมาเนี่ยลูกนิสัยเหมือนใครอ่ะ
จ้ะ นิสัยอะเหรอจริงๆอะถ้าพื้นฐานเลยดอมว่าเขาค่อนข้างที่จะเหมือนก้อย
อืม
ส่วนนิสัยขี้เล่นอารมณ์ดีน่าจะเป็นของดอม
อื
เขาจะมีมุกอะไรของเขาแปลกๆอะ
ม เหรอ
ขำๆเยอะ
อืมก็เพลินเนาะมีลูกแล้วอ่ะ
ขำๆเยอะ เพลินดีแต่ดอมเองก็ไม่ได้มีเวลาให้เยอะไง
อ๋อก็ทำงานเนี่ย
เพราะว่าก้อยเองเขาก็ทำงานก้อยก็คือ
เป็นแม่บ้านดูแล
ใช่เพราะว่าเขาลาออกจากงานมาตอนประมาณสัก2-3
น้อง
เดือนก่อนที่จะคลอด
อืม
เป็นคนขอให้ลาออกมาเอง
ก็ต้องให้เต็มที่นะเป็นแม่ไงแม่คนมันก็ต้องมา
คือใช่ไงแต่เพราะอย่างหนึ่งที่เรารู้คือก้อยเนี่ยเป็นคนที่อย่างที่บอกไปว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเอาจริงเอาจังกับงาน
อืม
แล้วเวลาเขาเครียดหรืออะไรเงี้ยแล้วเราแบบเฮ้ยมันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะถ้าเกิดคุณมาทำงานแล้วเครียดแล้วเดี๋ยวความเครียดมัน ไม่ใช่ลงกระเพาะมันลงท้องลงครรภ์
ลงมา อืม
แล้วเราก็ทำงานเพิ่มขึ้น แต่คือตัวเราเองก็เป็นคนที่ชอบการทำงานอยู่แล้ว
อืม
เรา เหมือนกับเป็นสิ่งที่เราก็เสาะแสวงหาเพราะเราก็ใช้ชีวิตแบบ
อืม
กะเลียกะราดมาก็ค่อนข้างเยอะ ก็เลยอยากจะเป็นผู้ร้ายกลับใจ
นี
ทำมาหากินกับเขาบ้าง
่ นี่
ก็จริงๆก็ทำมาหากินอยู่นั่นแหละ
ก็ยังไม่สายหรอกยังไม่สายหรอก
อืม
<laughs>
แต่ก็ดีเพราะว่า
โตเป็นผู้ใหญ่ละควรจะมีอะไรดีๆบ้างได้แล้วล่ะ
ก็ใช่ไงก็ถึงบอกว่าเรื่องความรักมุมมองก็เปลี่ยนไป
โอ้ โหพูดเล่น อืมมุมมองตอนนี้เป็นไงอ่ะ
ก็มันก็เป็นเรื่องของการรักษาสมดุลของความสัมพันธ์
อืม
ซึ่งมองมันก็มองในเรื่องดีๆเวลาเราจะให้กับคนอื่นเราก็จะให้เรื่องดีๆเพราะว่าเรื่องความรัก
อืม อืม
ท้ายที่สุดแล้ว มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวในชีวิตหรอก
ย้ำนะ
ถูก
กี่ครั้งละ
โอ้เยอะ
<laughs>
บ่อยไป
ตลอดเวลาไงตอนนี้ก็มีลูกแล้วไงนี่อ่ะพูดให้เพื่อนดูดีแล้วนะ
โหนี่ขนาด นี่ขนาด โอ้โหสองคนน่ะยังต้องรักในเวลาเดียวกันเลย
เออ เห็นไหม
เออโตพ่อกับแม่ไง
เออ อ่าก็จริง
ถามว่า ถ้ามันเป็นเรื่องพวกนี้มันไม่มีเงื่อนไขนะมันไม่มีข้อแม้ก็นี่มีลูกคนหนึ่งก็รักลูก
อืม อืม
มีลูกสองคน จะรักคนหนึ่งมากกว่าอีกคนเหรอ
อืมก็ต้องรักเข้ากันดิ
อ่ะถูกคือ
ก็รักเข้ากันต้องมีความ
ใช่ไหม ใช่ก็เราเองก็ผ่าน
ยุติธรรมเป็นกลาง
ความรัก
มาหลายครั้งละ
กับสาวๆอื่นมาก็เยอะแต่ทีนี้ถามว่า
อ่า เราก็ไม่หยุดแล้วล่ะ
เราถามว่ามันจะหยุดได้ไหมในอนาคตเราก็ไม่รู้เพราะว่าเรา
เอา
คนที่ดีมันก็มีนี่นา
หยุดแล้ว
โอเค
<laughs> หยุดแล้ว
เสียดายจังชีวิต
<laughs> โอเค
เหมือนชีวิตสั้นเลยนะเนี่ย
ไม่ได้แล้วมีครอบครัวต้องหยุดได้แล้ว
ไม่ใช่มันก็ต้องพิจารณาบ้างเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งดีกว่าอีกคนนึงอะไร
ไม่ได้ไม่มีแล้ว พอพอ
เหรอ
พอ
โอเค
ตัดสินโดย
มาตูมอร่อยเนาะ
<laughs> สรุปแล้วตอนนี้ นะคะมีผลงานอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่ที่
ธุรกิจ
ธุรกิจส่วนตัว
ของเรา
บริษัทบิดไบค์ขายมอเตอร์ไซค์ไทรอัมกันต่อไป
อุดหนุนได้นะคะ
แต่ละครก็มองไว้ก็คิดอยู่ว่าถ้าปีนี้น่าจะหาได้สักเรื่องสองเรื่อง
เร็วๆนี้
แต่หนังเนี่ยก็ยังมีตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค3 กับภาค 4
อ๋อ อันนี้
นะ
แต่วันนี้นะผัดซีอิ๊วอร่อยนะ
ผัดซีอิ๊วใช่ไหม
แล้วก็เบียร์นี่ก็เย็นชื่นใจ
ชอบ เบียร์มะตูม
เบียร์มาตู <laughs> โอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ดอมมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วนะคะพบกับอ๋อมได้ใหม่นะคะทุกวันอาทิตย์เที่ยงครึ่งช่องนี้แล้วก็เวลาเดียวกันนี้วันนี้เราสองคนลาไปก่อนเนาะ
จ้ะ
ไปละค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ Happy Sunday
สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะลูกของพี่ดอมเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงทราบแล้วส่งคำตอบและเบอร์ติดต่อกลับของคุณมาที่ lovetaurant_tv@hotmail.com ค่ะและนี่คือรายชื่อผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ สงกรานต์ไปเที่ยวไหนเนี่ย
สงกรานต์ไปเที่ยวกับแอป ไม่ใช่
นี่
เฮ้ย เฮ้ย กลัวตกข่าวขอโทษ
ถึงกระอึ้งเลย
สงกรานต์ไปเที่ยวไหนสงกรานต์ไปเที่ยวกับแอป
แอปไหน
พอเถอะ